ขอเจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมทั่วโลก และทั้งประเทศไทย และทั้งญาติโยมที่เคยมี คุณอุปการอุปถัมภ์ค้ำชูสถานธรรมทรัพย์ไพวัน มาตลอดเก้าปี ทั้งที่เคยมาก็ดีไม่เคยมาก็ดี สถานธรรมทรัพย์ไพวันตั้งอยู่ที่ บ้านโพธิ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ทางสากล ในขณะที่ญาติโยมทั้งหลายกำลังเผชิญ ภาวะ ที่อันตรายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิดอยู่ในขณะนี้ ในช่วงปีใหม่นี้ทางสถานธรรม ก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งการให้กำลังใจกับญาติโยม โดยคำอวยพรต่างๆนี้ เพื่อให้ญาติโยมได้มีกำลังใจมีขวัญกำลังใจในการ ต่อสู้กับปัญหาต่างๆตั้งแต่ปีใหม่นี้ไป จึงขออัญเชิญอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ คุณศีลคุณทาน คุณงามความดีทั้งหลาย ที่ญาติโยมได้กระทำมาก็ดี ที่อาตมาได้ทำมาแล้วก็ดี ได้โปรดช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ต่างๆเช่นความยากจน ความขัดข้องความทุกข์และความเป็นอัปมงคล ทั้งหลายจงมาลายหายไป พร้อมกับปีเก่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นมงคลอันประเสริฐทั้งหลาย จงได้มาปรากฏ แก่ญาติโยมและครอบครัว สิ่งที่ดีๆทั้งหลายทั้งหมดเช่นความร่ำรวยความสุข ธุรกิจ การค้าหน้าที่การงาน ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีแต่ความคล่องตัวในทุกอย่าง ในปีใหม่นี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงพบแต่ความสำเร็จ ความสมปรารถนา และขอให้ญาติโยมทั้งหลายตลอดปลอดภัยแคล้วคลาด จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ญาติโยมนั้นได้รับแต่สิ่งที่ดีๆหลั่งไหลเข้ามาสู่ครอบครัว และธุรกิจการงานต่างๆขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาไม่ขาดสายณชาลีติ และต่อไป จะมีลูกศิษย์ลูกหาแม่ชีแม่พราหมณ์ ก็จะมา อวยพรปีใหม่ เป็นภาษา ต่างประเทศ เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาเขมร สามภาษานะ ก็เพื่อให้ ญาติโยมที่ เป็นพุทธศาสนิกชนของ ต่างประเทศได้ รับคำอวยพรนี้ด้วย กัน นะ
ในโอกาสดีวันขึ้นปีใหม่แม่ชีขออวยพรให้พี่น้องชาวจีนทุกคนนะคะ 新年好新年快乐今日健康今日平安今日暴富 และโอกาสนี้ขอให้พี่น้องชาวเขมรทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่แม่เอาบองปโอนขแมกรุบคเนียออยปีใหม่นี้เมียนแต่ความสุขความเจริญ เมียนประเมียน ทองอ่อยโจรโมเมียนแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไป ต่อไปก็ให้พี่น้องทั่วโลกนะคะ Happy New Year now and always. Let your dream take flight the New Year.